โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 แรม 4 ค่ำ เดือน 10 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาในงานที่ทำ เพราะอุปสรรคต่างๆ รุมสุมเข้ามาให้คุณปวดหัว แต่คุณมักจะตีตนไปก่อนไข้ ทั้งที่ความเสียหายยังไม่เกิด จึงควรเพิ่มกำลังใจขึ้น และค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะ ก็จะสามารถผ่านไปได้ การเงิน เงินไม่รั่วไหล คุณใช้เงินอย่างรู้คุณค่า หรือถึงขั้นไม่ยอมใช้เงินเลย การหาเงินก็ยังมีเข้าตามปกติ แต่จุดเด่นของคุณคือการเก็บออม ที่จะเก็บออมได้มาก บางทีก็แอบแปรสภาพทรัพย์สินเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้ ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดเพิ่งเริ่มต้น เป็นรักแบบใสๆ มีความสุขดี ส่วนคนมีคู่ ช่วยกันสร้างความสุขและฐานะร่วมกัน มีการวางแผนการมีบุตรอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน ระวังปัญหาบาดเจ็บระหว่างทำงาน ควรระมัดระวังให้มาก วันนี้อย่าประมาทเด็ดขาด ทั้งควรชะลอการตัดสินใจสำคัญในงาน งดการลงทุน ร่วมหุ้น หรือเซ็นสัญญาค้ำประกันใด เพราะมีเกณฑ์ถูกโกง ถูกหักหลังแบบน่าเจ็บใจ หากมีคดีความฟ้องร้องกันอยู่ ก็มีเกณฑ์จะแพ้คดี ให้หาวิธีประนีประนอมจะดีกว่า การเงิน วันนี้คุณอาจเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการขอกู้ การเคลียร์หนี้ หรือการจัดระบบรายรับรายจ่าย เป็นจังหวะที่ต้องกล้ารับความจริง เกี่ยวกับสถานะทางการเงินของตน ไม่ควรผลัดวันประกันพรุ่ง การเผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์ในอดีต จะนำไปสู่ความชัดเจน และความโล่งใจในระยะยาว ถ้าคุณทำอย่างซื่อตรง จะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากระบบ หรือผู้ใหญ่ใจดี ความรักและครอบครัว คุณมองไม่เห็นทางออกเพราะถูกความคิดลบครอบงำ คนโสดอาจมองว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเพียงพอในความรัก ทั้งที่เป็นเพียงความรู้สึก คนมีคู่ อาจรู้สึกว่าติดอยู่ในรูปแบบเดิมๆที่ไม่มีการพัฒนา เริ่มจากการตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง และเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้งานที่คุณทำอยู่ จะประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ โชคทางการงานของคุณโดดเด่น มีผู้ใหญ่สนับสนุน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจส่วนตัวมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงขึ้นอย่างมาก การเงิน คุณหมุนเงินได้อย่างคล่องแคล่ว มีรายได้เข้ามาหลายทาง การค้าขายติดต่อเจรจา จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ทั้งคุณยังใจกว้าง ทำให้มีเครดิตดีอีกด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงของการเติบโตภายใน คนโสดจะรู้จักคุณค่าของตัวเองมากขึ้น และเลือกความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คนมีคู่ควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงียบๆ เพื่อสังเกตใจตนและใจอีกฝ่าย ไม่ต้องรีบตัดสินว่าอะไรดีหรือร้าย ด้านสุขภาพอาจไม่มีโรคร้ายแรง แต่มีภาวะอ่อนล้าเรื้อรังจากการคิดมาก ควรให้เวลากับการฟื้นฟูร่างกายและใจในแบบที่เหมาะกับคุณ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนงาน เพราะความขัดแย้งในที่ทำงานเดิม หากมีความไม่ลงรอยกันเพียงเล็กน้อย ก็ขอให้รีบแก้ไข เพราะจะได้ไม่บานปลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต งานวันนี้ติดติดขัดขัดให้รำคาญใจ การเงิน การเงินในวันนี้เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ คุณอาจไม่เห็นภาพชัดเจนทั้งหมด การตัดสินใจอย่างเร่งรีบ อาจนำมาซึ่งความผิดพลาด แนะนำให้คุณชะลอ เก็บข้อมูล วิเคราะห์เงื่อนไข และใช้สัญชาตญาณ ผสมผสานกับเหตุผล เพื่อหาทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ความรักและครอบครัว บรรยากาศความรักวันนี้ดูสดใสและเปิดกว้าง คนโสดมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับคนใหม่ที่ดูมีเสน่ห์และน่าค้นหา แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ควรให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คนมีคู่ ควรเปิดโอกาสให้กันในการทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน แต่ควรมามีขอบเขตที่ชัดเจน อย่าปล่อยให้ความสนุกกลายเป็นความห่างเหินในระยะยาว สีมงคล สีเขียว เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำไม่ค่อยมีความคืบหน้า เป็นเพราะผลลัพธ์ต้องใช้เวลากว่าที่คิด แต่จงเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่คุณทำมีความหมาย การรอคอยนี้จะสอนให้คุณเข้าใจการเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นช่วงของการปลูกเมล็ดแห่งความสำเร็จที่ในอนาคตจะออกผลให้คุณเก็บเกี่ยวอย่างสมหวัง การเงิน มีเกณฑ์ได้รับรายได้เพิ่มขึ้น ได้ขึ้นเงินเดือน หรือได้รับโบนัส คุณใช้จ่ายเงินได้คล่องมือ รู้จักใช้ไม่ฟุ่มเฟือย และใช้เงินต่อเงิน ทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น รักษาวินัยทางการเงินให้ดี โอกาสร่ำรวยก็มีมากขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักมีพลังแห่งความกล้าและการเริ่มต้น คนโสดจะพบคนที่มาพร้อมเสน่ห์ร้อนแรง แต่ต้องรู้จักชะลอความสัมพันธ์ เพื่อให้เรียนรู้กันจริงๆ สำหรับคนมีคู่ นี่คือเวลาที่ควรเติมไฟให้กัน ทำสิ่งที่ต่างจากเดิม เพื่อไม่ให้ความรักกลายเป็นเพียงกิจวัตรซ้ำๆ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเคารพนับถือ โชคลาภ และความเป็นมงคลในชีวิต ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว และอำนาจ เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน หากคุณกำลังรู้สึกติดขัดในเรื่องงาน แนะนำให้คุณหันกลับไปมองแนวทางเดิมที่เคยใช้ได้ผล อาจเป็นวิธีการจัดการงานเก่า หรือลูกค้าเดิมที่สามารถเรียกคืนได้ เป็นช่วงที่เหมาะจะปรับตัว โดยอิงจากประสบการณ์เก่า มากกว่าการลองอะไรใหม่โดยไม่มีข้อมูล การเงิน คุณอาจได้รับข้อเสนอทางการเงินจากผู้มีประสบการณ์ เช่น ผู้ใหญ่เจ้านาย หรือหุ้นส่วนธุรกิจที่น่าเชื่อถือ คำแนะนำคือ ควรรับฟังความคิดเห็นเหล่านั้นให้มากขึ้น เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของแหล่งรายได้ใหม่ที่มั่นคง การตัดสินใจใดๆในวันนี้ ควรตั้งอยู่บนฐานข้อมูล ไม่ใช่ความรู้สึก หรือแรงจูงใจแบบเฉียบพลัน ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้ต้องการความรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีเพียงชั่วคราว คนมีคู่ ควรตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำร่วมกันได้ เช่น การดูแลบ้านหรือสุขภาพ คนโสด อาจพบคนที่มีทัศนคติในการสร้างชีวิตคู่จริงจัง ในด้านสุขภาพ คุณอาจต้องทำงานร่วมกับทีมแพทย์ หรือผู้ให้คำปรึกษา เพื่อสร้างแผนสุขภาพระยะยาว ไม่ควรดูแลตัวเองแบบฉับฉวย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน โชคเรื่องงานจะมาเยือนคุณในวันนี้ การเริ่มงานใหม่จะทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ข่าวดีจากการสมัครงาน ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ จะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น และได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ทั้งในด้านการงานและสังคม การเงิน วันนี้จะใจใหญ่ กล้าเสี่ยง กล้าลงทุน หาเงินง่าย และใช้เงินเก่ง การเงินสะพัดดีมาก แต่คุณก็มีวินัยที่ดีทางการเงิน ทำให้วันนี้จะเก็บเงินได้มาก หากมีลูกหนี้ ก็จะตามทวงถามเก็บเงินได้ตามเป้า ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยแอบชอบกันมาก่อน คู่รักที่แต่งงานแล้ว ก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตร หรือได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน และกลับมาพร้อมกับทายาทที่คุณรอคอย วันนี้จะพบมิตรที่ดีในงานสังสรรค์ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน หากคุณรองาน สมัครงานไว้ วันนี้จะได้รับข่าวดี หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงในงานไปในทางที่ดีขึ้น งานที่เกี่ยวกับจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ งานประณีต ละเอียดอ่อน จะก้าวหน้าโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน เงินเข้าเรื่อยๆไม่ได้ขาดมือ อยู่ที่คุณจะใช้จ่ายอย่างไร มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินไปกับของที่คุณชอบ หรือกับคนในครอบครัว ให้ระวังความฟุ่มเฟือย หรือใจอ่อน ทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุได้ ความรักและครอบครัว ต้องมีเงินเท่านั้น คุณจึงจะเลือกให้เข้ามาในหัวใจ นอกจากนั้น ยังต้องเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดี เป็นผู้มีเกียรติ มีหน้ามีตาในสังคมอีกด้วย อย่างไรก็ดี คุณก็อยู่ในฐานะที่เลือกได้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว วันนี้จะใช้จ่ายเงินในครอบครัวจำนวนมาก อาจจะเป็นการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.